สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับเปิ้ลซ่าพาแซ่บคือเก่าแล้วจ้ามื้อนี้ก็มื้อนี้พาพี่พาน้องกินหยังล่ะจ้ามื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาชมทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็มาเมือง มายามเบ็ดนะจ้าพอเพิ่นใส่ไว้เด้อจ้าไปไปชมกันเลยจ้า
เพิ่นอย่าถ่ายเห็นเขาเด้อ
โอ้ยขั้นนี้ได้วะ เหยื่อยังเหลืออยู่จ้ะ ไป คันอื่นต่อไป เขางามเนาะจ้ะ เขาสวยๆเลย โอ้ย ว้ายอันนี้เหยื่อหมดจ้ะ เดี๋ยวได้จ้ะได้เป็นสิใส่เหยื่อ ใส่อันนั้นนะจ้ะ เหยื่อใส่เดือนจ้ะ พอใส่แล้วก็สิย่อนเบ็ดลงไปให้เก่าเลยจ้ะ งาม เขาหน้าวานนะคะ บ่ได้ดำนะจ้ะ เขาหน้าวาน อันนี้เด้ อันนี้ก็เหลืออยู่จ้ะ อ๊บโอ้ย ภาพอันนี้เด้อพี่น้องเพราะว่า เปิ้นบ่ได้เอาแนวจับมา ย่างน้ำกันแทกกับมือในจักหน่อยพี่น้องเอ๋ย เสียวเสียว อ้าว คันนี้มีเห็ดขมด้วยพี่น้องจ๋า เก็บเลยนะคะขออนุญาตเก็บนะคะโอ้ยจะเป็นคัก ว้าว มายามเบ็ดกับมาได้เห็ดขมพร้อม ดอกกำลังงามเลยพี่น้อง เฮ้ย โอ้ยนี่ เหยื่อมันพี่น้องนี่ นั่นนั่นอีกดอกนึงนั่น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  แต่ดอกนี้ยังมุดหน่อยก็หันอยู่เป็นบ่เอาเด้อจ้ะ ไว้ถ้ามามึงอีก2-3 มื้อสิมามึงใหม่
มึงยามมึงขั้นนี้ก่อน ว้าวเหยื่อหมดจ้า เดี๋ยวนะจ้าให้พี่เพิ่น มาใส่เหยื่อให้ เพิ่น ถือถุงพะแยงมา เพิ่นก็สิเป็นคนใส่เหยื่อ นี่อัน งานนี่เพิ่นหว่านมันบ่ขึ้นทางงานเลยนะจ๊ะ ฝนตกมาน้ำมันก็หลายมันก็เลยบ่ มันก็เลยมาดำเอาเมิดงานเลย เก็บภาพบรรยากาศยามแลงทุ่งไร่ทุ่งนา สวยๆจ้ะ เพิ่นใส่เรียบร้อยแล้วไป คันนี้เด้จ้ะคันนี้เด้ คันนี้ก็ยังเหลืออยู่ ไป Let's go.
อันนี้โดดข้ามไส้เด้อ
อากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามแลงกะ บริสุทธิ์ดีนะจ๊ะได้กลิ่นอายหอมความ ธรรมชาติ
โดดข้ามได้บ่ล่ะระวัง
โอ้ยโอ้ย นี่หมองนี้ใส่ไว้เด้อพี่น้อง ปลากำลังขึ้น นี่จ้าทุกคนจะรู้ไหมจ้าผักอะไร นั่นสิเป็นผักตบชวาจ้ะเกิดกลุ่มหนึ่งบักย่างงามเลย เนี่ย
มาทำ
อ้าวอันนี้ก็มีแต่อัน ยังก่อนเหยื่อหมดจ้ะ โอ้ หน้านี่เขาเสมอกันดีครับพี่น้อง ไปย่างไปยามต่อ จักเพิ่นใส่ไว้จักหลังดอกจ้ะก็บ่ฮู้ ก็ย่างไปเรื่อยๆมึง คือมีแตะหลังเหน่งๆแต่พี่น้อง อึ๊บ เหลือเต็ม เหลือเต็มสูบเหลือเต็มสูบ โอ้ยมดกัดมดกัดพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ใส่เกือบบูทมา ปักไม้ปักไม้ อึ๊บ เขาหน้าวานมันจะมันก็เสียมีหญ้าหลายแน่ แต่เพิ่นก็บ่ได้เล่นยานะจ๊ะ มันก็บ่ได้ใส่ยา ปล่อยมันธรรมชาติ สิมีงานหลายงานน้อยแล้วแต่ แต่ภาพโดยรวมก็ถือว่าเขางามจ้ะ โอ้ ผักตบชวากอใหญ่มาก มาหน้านี่ว่าท่านได้เห็นผักอันนั้นเด้ ผักอีหยังก่อนนะ ผักขะแยง ภาษาไทยก็ผักขะแยงเอิ่นว่าผักหยังเนาะ ผักอีออมบ่พี่น้อง มายามเบ็ดรอบนี้เป็นอะไรเนาะนี่เนาะ เบ็ดหลังนี่ก็เหยื่อเต็ม มันจะได้พายกลับบ้านมาเนี่ย มาย่างทงไห้ทงหน้าฟังเสียง เขียดจะหน้าน้อย เป็นหมู่เปิ่นในเด้อจ้าเนี่ย เสียงห้อง จิ๊กจิ๊กจิ๊กเต็มอยู่จ้ะ นั่นจ้ะบ้านก็อยู่ไกลๆนึงแหละจ้ะ ก็ออกมา ย่างออกมาข้าวนึงก็ฮอด ทุ่งนาโลด นาอยู่แปะบ้านนะจ้ะ โอ้ยเขาสูงสูงงานนี่ ลงไปกับเพียงหัวเปิ้นพุนละวะ หลังนี่เหยื่อก็เหลือ หลังพี่เหยื่อก็เหลือ นี่จ้ะ สงสัยตัวนี้สิตัวใหญ่แน่จ้ะ เพิ่นเลยเปลี่ยนเบ็ดใหม่ อันนี้ เบ็ดหักไปเลยจ้ะ หน่วยเบ็ดมันหักไป สิเอาให้ได้เลยล่ะบงนี้เพิ่นว่า มาสัมไม้นี่
โอ้เหงื่อร้อนดีจังวะ
จ้ามื้อนี้เปิ้นกะ อันบ่ได้พ่อโตเลยจ้ะ บ่ได้ปลาพ่อโตเลยมื้อนี้ แล้วก็ได้เฮ็ดขมสองดอกจ้ะ จ้าสำหรับคลิป ไอ้ชมทงไฮทงหน้ามายามเบ็ดกะ เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ถ้ามักคลิปนี้จังได๋ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เปิ้นซ่าพาแซ่บหน่อยเด้อจ้า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่สิได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปของเปิ้นเด้อจ้า สวัสดีจ้า